สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้เราจะมาดูดวงโดยรวมของชาวลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดวันที่ 15 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ประจำเดือนเมษายน 2568 กันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างชาวเมษสบายดีไหมเอ่ย เดี๋ยววันนี้เรามาดูดวงกันดีกว่าเนาะ ขอไพ่10ใบให้กับชาวเมษด้วยค่ะ ชาวเมษนะ เหมือนช่วงนี้มีเหตุให้คุณต้องตัดสินใจกับอะไรหลายๆอย่าง คุณเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งสตรองและเก่งและฉลาด ไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามานะ คุณมักจะตัดสินใจด้วยความสุขุม รอบคอบ และมีการคิดมาอย่างดีนะ ช่วงนี้บางท่านนะ ตั้งครรภ์ด้วยนะคะ หรือบางท่านที่รอน้องน้องก็มาแล้วนะ เลยทำให้คุณกับ คู่ของคุณนะ พูดคุยกันเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกซะส่วนใหญ่ บางท่านช่วงนี้กำลังเก็บหอมรอมริบนะกับ เพื่อเตรียมตัวสำหรับสมาชิกใหม่ หรือบางท่านที่เป็นโสดนะ ก็มี เหตุให้ต้องเดินทางค่อนข้างบ่อย คุณเครียดกับการและเหนื่อยกับการเดินทางนะ แต่ยังไงมันก็เป็นงาน มันก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวต่อไปดูรายหัวข้อกันเนาะ ขอไพ่5ใบให้กับสุขภาพชาวเมษด้วยค่ะ สุขภาพในช่วงนี้ระวัง สุขภาพจิตสุขภาพใจในช่วงนี้คุณค่อนข้างโอเคนะ แต่สุขภาพกายให้ระวังอุบัติเหตุนะ เล็กน้อย ไม่ถึงกับ เลือดตกยางออก แต่ว่าอาจจะหัวโนอะไรพวกนี้นะ โดยรวมคือไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะ ต่อไปเป็นการเงิน ขอไพ่5ใบกับการเงินชาวเมษด้วยค่ะ ชาวเมษ การเงินในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะ คือคุณจะได้เงินมาจากการทำงานนะ แล้วจากการลงทุนกับอะไรบางอย่าง อาจจะมีเพื่อนสมัยเด็ก เพื่อนเก่า เพื่อนสมัยมหาลัยมาชวนคุณลงทุน แต่คุณมองว่า หากลงทุนเนี่ย กับเพื่อนมีสิทธิ์อาจจะแบบทะเลาะกันและเสียเพื่อนได้ คุณก็มองว่าคุณอยากจะลงทุนเพียงคนเดียวนะ ก็เลยปฏิเสธคำขอของเพื่อนไป ช่วงนี้คุณก็มองอยู่ว่าจะลงทุนอะไรดีนะ การเงินโดยรวมก็ไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะ ต่อไปเป็นการงาน ขอไพ่5ใบกับการงานชาวเมษด้วยค่ะ ชาวเมษ การงานนะช่วงนี้งานประจำคุณก็ทำแบบเรื่อยๆอ่ะไม่มีอะไรน่ากังวลมากนะ หัวหน้าคุณมักจะแบ่งงานมาให้คุณค่อนข้างมากนะ คุณมักจะทำงานอยู่คนเดียวในออฟฟิศตลอด จนเย็นย่ำค่ำมืดแต่ว่า ถามว่าหัวหน้าเขาหวังดีกับคุณไหมเขามองว่าคุณเป็นคนมีความสามารถนะแล้วก็อยากให้คุณสร้างผลงานเอาไว้ เพื่ออนาคต นะ เขาอยากจะดันคุณ ให้คุณ ไปอยู่ในตำแหน่งสูงขึ้นกว่าเดิมนะ สำหรับ คนที่ทำฟรีแลนซ์ธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้คุณก็พยายามทำงานเรื่อยๆนะ คือช่วงนี้เหมือนคุณอยากปลีกวิเวกไม่ค่อยอยากพบเจอผู้คนด้วย แต่ว่าด้วยหน้าที่การงานทำให้คุณต้องคอยพบปะผู้คนอยู่ตลอดคุณก็เบื่อเบื่อเซ็งๆเลยมีความคิดที่จะไปปฏิบัติธรรมอยู่เหมือนกันนะ การงานช่วงนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีค่ะราบรื่นเรียบง่ายนะไม่มีปัญหาอะไรต้องกังวลนะ ขอไพ่5ใบให้กับความรักของชาวเมษด้วยค่ะ ขออภัยค่ะ ความรัก คนโสด เหมือนช่วงนี้คุณก็อยู่ในโหมดอิสระเนาะ ไปเที่ยว มีความสุขกับตัวเอง ไปเที่ยวกับเพื่อน สังสรรค์กับเพื่อน เริ่มต้นทำธุรกิจ ทำโน่นทำนี่ทำนั่นจนแทบไม่มีเวลา ไปมีความสัมพันธ์กับใครนะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้มันก็ดีอยู่แล้ว ไม่มีความจำเป็นต้องไปอะไรกับใครเลยนะ สำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ก็ต่างคนต่างทำงานนะ เพื่อที่จะหาเงินมาจุนเจือครอบครัว เลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่คุณก็มีแผน คุณกับคู่คุณก็มีแผนที่จะไปเที่ยวร่วมกันอยู่เหมือนกันนะ แต่เพียงแต่ยังหาเวลาตรงกันไม่ได้ก็เท่านั้นเอง นะ โอเค จบลงไปแล้วนะสำหรับคำทำนายของชาวราศีเมษประจำเดือนเมษายน 2568 ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ได้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเวลาลงคลิปจะได้ดูก่อนใคร คลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ